แฟนตัวเอง ภรรยาตัวเอง เมียตัวเองมาให้ไปมีอะไรกับคนอื่น รู้สึก ต้องรู้สึกยังไงอะครับ
คือตอนแรกมันเป็นความ ความ ความชอบอะครับ คือมาจากการที่เราก็ กลัวแฟนนอกใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบให้มาต่อหน้าเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยแทน
คือเห็นเขามีอะไรกับคนอื่นแล้วมีความสุข งี้เหรอครับ?
คือมัน มัน มันก็มีครับ คือ
อืม
มัน มัน มันจะเป็นแบบว่าความชอบของเราเลย พอเห็นแล้วแบบมันจะมีความรู้สึกดี อะไรอย่างเงี้ย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนั้นคิดยังไงถึงทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอะครับ?
ตอนนั้นเราด้วยความคึกคะนองของเราอะค่ะ แล้วเราก็แบบคิดน้อย แล้วมันเป็นรสนิยมของเราด้วยอะค่ะ
อืม ไม่อายเหรอครับตอนนั้น?
ตอนนั้น ก็อายค่ะตอน
คือคือทำไปเพราะชอบหรือว่าอยากได้เงินอะ ถ้าตรง ๆ เลยครับ
เป็นความชอบของเราเลย ค่ะ รสนิยมของเราเลยทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อ อาๆ ๆ เห็นบางคนบอกว่า มีคิดเงิน เอฟ ซี ด้วยข้างละ ห้าสิบ อะไรงี้ จริงไหมครับ?
ไม่จริงค่ะ ไม่เคยเก็บเงิน เอฟ ซี เลยค่ะ
อืม ๆ พอ พอมาถึงตอนนี้แล้วเป็นข่าวดังขึ้นมา รู้สึกไงครับ?
ก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบมันก็ส่งผลกระทบกับเราทุกอย่างอะค่ะ ออกไปไหนเราก็อาย ครอบครัวเราก็เดือดร้อนด้วยอะค่ะ
อืม
ทุกอย่างเลย
สำนึกผิด
ส เราสำนึกผิด
อืม
แล้วเราก็จะไม่ทำอีกแล้วอะค่ะ
ไม่ทำแล้ว หลังจากนี้ไม่ทำเลย
ไม่ทำไม่ทำเลยค่ะ
แล้วจะทำอะไรครับหลังจากนี้?
ก็เราก็จะมา ขึ้นมาด้านสว่าง ก็คือเราอาจจะทำยูทูบ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก อะค่ะ
อ๋อ อา แฟนตัวเองภรรยาตัวเองเมียตัวเองมาให้ไปมีอะไรกับคนอื่นรู้สึกต้องรู้สึกยังไงอะครับ
คือตอนแรกมันเป็นความ ความ ความชอบอะครับ คือมาจากการที่เราก็ กลัวแฟนนอกใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบให้มาต่อหน้าเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยแทง
คือเห็นเขามีอะไรกับคนอื่นแล้วมีความสุขงี้เหรอครับ
คือมัน มัน มันก็มีครับ คือ
อืม
มัน มัน มันจะเป็นแบบว่าความชอบของเราเลย พอเห็นแล้วแบบมันจะมีความรู้สึกดี อะไรอย่างเงี้ย
ก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ทนายเนี่ยจะไปช่วยคนที่ทำผิดหรือเปล่ามันถูกเหรออะไรเงี้ย
อ่างั้นผมถามกลับว่าถ้าเขาทำผิดเนี่ยแล้วเขาทำต่อเนื่องทำซ้ำซากเนี่ยไม่มีทางที่ทนายจะไปช่วยหรอกฮะ
อา อา
แต่น้องเนี่ยเดินเข้ามาแล้วบอกพี่ผมสำนึกผิดแล้วผมเรียนมาน้อย
อืมอืม
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดผมก็บอกว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องรู้ว่ามีผิดศีลธรรมพอเราได้สอนตรงนี้ไปเขาสำนึกเขาจะไม่ทำอีกเราก็ยินดีช่วยพุทธเจ้ายังช่วยองคุลิมาลเลยถูกไหมไม่ใช่ว่าสังคมต้องได้รับโอกาสอย่างโกบอยทำคนในคุกเนี่ยเอ่อคนข้างในเนี่ยอย่างนั้นถ้าออกมาสังคมไม่ให้อย่างเงี้ยแล้วมันจะอยู่กันยังไงอ่ะมันจะสงบเรียบร้อยไหมใช่ไหมครับต้องช่วยแต่ถ้าเขาไม่สำนึกผิดเราก็ต้องจัดการตามกฎหมาย
อืม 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 โอเค